สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับด้านหน้าที่ท่านเห็นนี่คือสระน้ำสาธารณะบ้านรางดอกอาว นะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีตอนนี้ก็ อีก10นาทีจะ4โมงเย็นนะครับมาครับมาดูผมตกปลาดีกว่านะครับพอดีว่า วันนี้รับ ภารกิจนะครับรับภารกิจก็คือ ปลานิล พาหลังเนาะ มาดูว่าที่เขาสร้างมันเนี่ยไอ้ที่ว่าอาถรรพ์เฮี้ยนๆนะครับว่าถ้าสั่งแล้วจะไม่ได้ปลา จริงหรือไม่ มาดูกันครับ ไม่จริงนะ ตายเร็ว
เธอเหนื่อยไหมที่ต้องทนกับคนไม่เอาทานเธอเบื่อไหม
โอเคนะครับผมดูแล้วมันเล็กกว่าผ่าหลังนะครับก็เลยปล่อยไปนะครับเดี๋ยวไป
ที่ยังยอมให้คน ไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆ
สระน้ำสาธารณะบ้านมะขามเย็นดีกว่าครับยังพอมีเวลาอีกสัก1 ชั่วโมงกว่าๆนะ
ที่ฉันทำเธอเหนื่อยใจ
แหมเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับสวายมันโชว์ แดกยากนะครับที่นี่สวาย
ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ที่ทำดีให้เธอยังน้อยไป
เคยมาลองเฝ้าตั้งแต่ตอน ซีซั่นแรกแล้ว ซัดเอาซะ 5 โมงกว่า ปรากฏว่าไซส์มันเล็กนะครับก็เลยแบบตัดสินใจไม่เอาดีกว่า
แต่เธอยังทน
ตกไปก็เสียเวลานะครับก็เลย
อยู่ ยังเหมือนเดิม
เพื่อนะครับที่นี่ก็ไม่ได้เข้ามา
ไม่ไปไหน
2-3 วันละ วันนี้ลองผสมสูตรใหม่มานะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เค
ขอลองแล้วหลังปีใหม่ค่อยเปิดเผยนะครับสำหรับสูตรนี้
ยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน
คือมันอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่า เทสให้แน่ใจอะ
และคนอย่างฉันก็คงจะขอ
เรียกว่าบังเอิญนะครับบังเอิญผสมมาแล้วมัน
รักเธอ ตลอดไป
ปรากฏว่ามันได้กินดอกไม้อะ <laughs> ผมก็งงกันก็ลองดู
ให้คุ้ มที่เธอ นั้นไว้ใจ
ลองใส่ดูนะครับผสมมามันได้กินดอกไม้ก็
ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี
หอมๆเหมือนคล้ายๆเหมือนดอกกุหลาบเย็นๆนะครับ
เธอ
สำหรับเหยื่อสูตรนี้เรียกว่าเหยื่อสูตรฟาวเวอร์
คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้
โอเคนะ
ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก
ไอสัตว์ยา
จะ ยากเย็น
เดี๋ยวไปบอกพวกมัน
เท่า ไร
ไม่ได้
จะขอทำให้สุด
ตัวแรกไม่ได้
เดี๋ยว
อย่าเดี๋ยวบอกพวกมันถอนถอนโล
ใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน
ตีนะ ปัก
ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน
ฮ่ามึงโดนกูหรอกมึง ฮ่าเห็นไหมล่ะ
และคนอย่างฉันก็คงจะ
แล้ว
ขอ
มาถึงก็ปลื้นเลยอะจมเลย
เธอตลอดไป
มันเอาเลยไงมันไม่ระแวงเบ็ดไงที่บอกกันแล้วเห็นยัง
ให้คุ้มที่
ไม่ใช่ลูกนุ่นใช่ไหมพี่ตัวไอ้
ลูกนุ่น
เธอนั้น
ลูกนุ่นเหรอ
เนี่ยลูกนุ่นลูกนุ่นเห็นไหม
ไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ลงปุ๊บ
เย็ดเชี่ย นี่เสื้อกูจะเลอะหมดเพราะมึงนี่แหละ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรั
ดินขี้ดิน 3-4 ชั่วโมงเลย คน
คนเยอะก็คือ
ใช่
กไม่เค
มันก็เหมือน เนี่ย
อ๋อ
ยเปลี่ยน
เก่ง
ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน
โอ้เดี๋ยวพี่นายเป็นว่ายูทูบเบอร์ระดับประเทศเลยนะนายหน้า
และคน
ก็คือมันมีผู้ติดตามมันเยอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้จับไอ้จับ
อย่างฉันก็คงจะ ขอ
เอาไปใส่เลย
รักเธอ
ไอ้เหี้ย
ตลอดไป
พา โดนพาโดนเห็นไหมล่ะ
ให้คุ้มที่เธอ นั้นไว้ใจ
เห็นยัง พามึงโดนกูแหละ
ตอบ วันนี้ที่ฉันมี
พามึงโดน
เธอ
นี่แหละความยากของปลาสร้อยอ่ะ
จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ
ไม่พาไม่โดนนะ อึกโดนอย่างเงี้ยโดนอย่างเงี้ยโดน
ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี เธอ
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมึงโดน
มันฟิตมากอะ
พาดีนะก็บอกต้องพาถ้าปลาสร้อยอ่ะถ้ามึงถอน
เล่นยากนะพี่นะ
มันยาก ใครว่าปลาสร้อยเล่นง่ายโถลองดู ชิงหลิวปลาสร้อยนะครับ
เอ้ยแล้วตกหลิวนี่ใครสอนพี่หรือพี่ตกเองเหรอ
เป็นเองเป็นมาตั้งนานแล้วเป็นมาก่อนที่อุ้ย เป็นก่อนที่จะมี
ไม่ทัน
YouTube
อ๋อ
มีมากี่ปีอะกูแล้วกูตกปลามากี่ปีล่ะ
อ๋อเป็นก่อนที่มันมีโทวิกใช่ปะ
ตอนนี้กู43อ่ะ YouTube เพิ่งจะมีมาแค่10กว่าปี
อ๋อครับ
YouTube เพิ่งจะเข้ามาประเทศไทย10กว่าปีนี่เองยังไม่ถึง20ปีเลยกูก็กวนตีนอยู่อย่างนี้มา วันนี้เราจะกวนตีนนะครับไม่ยอมเลิกง่ายๆนะครับ เพราะตะข่ายมันลงอ่ะ ไม่งั้นอาจจะสูญเสียท่า
อ๋อไปใส่ไง
อ้าว โถ่ไอ้น้อง
ไปใส่ตกปลาหรืออะไรพี่
นี่มันทำเองเทคนิคกูเอง
ใช่เหรอ
อันนี้เทคนิคหน้าเขียวนี่คือผมคิดค้นในการทำของมือถือนะครับโดยใช้ บอกเลยขวดเอสโคล่า เอสโคล่าก็คือขวดแบบรสสไปซ์นะ เอามาลองด้านในของกรอบมือถือนะครับแล้วคุณจะได้แสงสีเขียวก็คือเอาไว้ถ่าย night shot ไม่ได้ห่วงวิชานะครับ วันนี้จะกวนตีนอยู่ <laughs>
แสงเท่นะพี่
เห็นไหมเห็นไหมเขียวเขียว ขวดเอส สีเขียวเห็นป่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ตัดแล้วก็เอากาวสองหน้าแปะข้างใน แปะข้างในหน้ากากอ่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วเราก็จะได้แสงสีเขียวแล้วจะถ่ายกลางคืนได้
อืม ไปเลยพี่ไปเลยพี่
เห็นยัง
อ๋อครับ
ลองไปเอาให้ไป นี่อะไร stopper ละ
มันแก้ไงพี่
ฮะไม่ต้องแกะอยู่อย่างนั้น หมายว่าไอ้ต่ออันไงหมายว่าเอาเอ็นแทงเข้าไปเลยแทงเข้าไปในรูเนี่ยเห็นยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แทงเข้าไปในรูแล้วก็ลูด แล้วมันก็จะไปอยู่ในเอ็น
อ๋อครับ
ก็คือเอา line stopper เข้าไปก้อนอ่ะ
อันนี้พี่ให้ผมหมดเลยเหรอพี่
เอาไปเถอะกูไปเยอะ
อ๋อขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเก็บไม่ใช่เก็บคันเก็บเฮียอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับยุงก็กัดนะครับแล้วก็มองค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าไม่ได้เตรียมไฟสีฟ้ามาเนาะ โอเค